สวยจังเลยค่ะ
จ้าได้จ้า
อ่าจากเลยค่ะ
สวยมากเลย
สวยขึ้นสวยขึ้นเยอะเลย
โอ้ย
ขอบคุณนะคะทุกคนฝากแม่เลี้ยง อี พี หนึ่งด้วยนะ
ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ได้กลับไปดู
เพราะว่าจริงๆมันถ่ายจบไปนานมากแล้วว่า บางสิ่งทุกคนลืมเหมือนกัน
ไม่ลืมรออยู่ตลอด
รออยู่
นับวันอยู่นั่นแหละ
น้องอุ้มร้องเพลงได้หรือยังนะคะ
ร้องเดี๋ยวอุ้มจะไปฝึกมานะคะร้องเพลงอุ้มจะร้องได้แต่เพลงพีคร้องยากมากเลยอ่ะเพลงเขาแบบคือต้องเป็นเสียงเขาอ่ะ
ยากตรงที่เออฮือเออฮือใช่ไหม
ใช่เขาก็คือ เมื่อกี้ได้ดูไลฟ์กันไหมคะ
ได้ดู
ได้ดูไลฟ์กันไหมคะ
ดู
จริงเหรอ
น้องอุ้มหัวเราะตลอดเลย ร้องเพลงไม่ได้เลย
พลิกหล่อลื่นเลยเนาะ
พีคหล่อตุ๊บหล่อวันนี้หล่อเป็นหล่อขึ้น
หล่อพืชหล่อพืช
ไม่ใช่พาลินเป็นพืช
เป็นพี่พรึ้นวันนี้เป็นพี่พรึ้นเพราะเขาพื้นลงไปเลย
อ๋อเป็นพลึดเหรอ พี่อุ้มพี่อุ้มหน้าเหมือนเพื่อนหนูคนหนึ่งอะเหมือนกันเลย
เหมือนแบบเหมือน
เหมือนมากแบบเนี่ยหนูนึกว่าหนูมองเพื่อนหนูอยู่
จริงเหรอแสดงว่ามันต้องสวยมากแน่
สวย
โอ้ใช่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 โอ้ยใครมา
มาแล้วมาแล้วมาถ่ายคู่กันถ่ายคู่กันหน่อย แฟงถ่ายคู่กันหน่อยแฟงถ่ายถ่ายคู่กับพี่อุ้มหน่อยพี่อุ้มถ่ายคู่กันหน่อยถ่ายคู่กันหน่อย
อ่าไม่พูดเหรอ
พี่พลึดพี่พลึดไม่ใช่พลิตแล้วมันเป็นพลึด
เจ็บไหมเจ็บไหม
หันมาทางนี้ด้วยทางหน้าข้างหน้าหน่อย
ทางนี้ด้วยนะคะทางนี้ด้วย
ฝากผลิตด้วยครับ
ไหนหิมะ
ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะ
เจอไหน
อะไรนะ
เจอไหน
โอเค
พีคไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงอ่ะ
ต้องออกข้างหน้า
สบายดีไหมครับ
ยุงกัดเหม็นหรือเปล่า
ใช่อยู่กันเลยเมื่อกี้ออกมาจากห้องน้ำ
โอ้ย
ยุงตัวไหนมันกัดพี่พีคบอกหนู
หิมะจากญี่ปุ่น
ยุงตัวไหนมันกัดบอกหนู
ยุงตัวข้างบน
โอ้ย
เอามาไม่ได้แล้วพอแค่หยิบมันก็ละลายหมด
ใส่ขวดมา
โอ้ยอย่าเลย
โอ้ยขอเพลงสักท่อนได้ไหมขอเพลงสักท่อนได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร้องเพลงได้ไหม
จำกันได้ไหมเนี่ย
จำได้จำได้ ขอบคุณครับ
อยากรู้ไหมว่าอะไร
นี่มีการ์ดข้างในด้วยอ่านเลย
โอเคอะไรอะไรเหรอ
อ่านเลย
ช่วยถืออันนั้นก่อน
นะ ใครถ่ายรูปฝากรีทัชเหม่งให้ด้วยนะ งงคันมากเลยตอนนี้
เอ้ย
โอ้